บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ อร่อยมาก เค็มแล้ว หลายแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มากหมูแดงไปด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะมีน้ำซุปให้ด้วยนะ ซื้อมานะคะเดี๋ยวเราจะปรุง ทานด้วยกันนะคะ ราดซอสหมูแดงนะคะถ้าเกิดใครไม่กินแบบแห้งก็จะกินเป็นแบบ น้ำก็ได้นะคะเป็นบะหมี่ เกี๊ยว เกี๊ยว อร่อยมาก เค็มแล้ว หลายแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มาก บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ เนาะแล้วแต่นะคะอันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ อันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ มีเกี๊ยวด้วยมีบะหมี่ด้วยนะคะ เป็นแห้งนะคะเป็นแห้ง น่าทานมากเลยนะคะมาทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยวตัวโตๆเลยนะคะนี่ เกี๊ยวหมูตัวใหญ่มาก หมูแดงไปด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะมีน้ำซุปให้ด้วยนะ ซื้อมานะคะเดี๋ยวเราจะปรุงแดงใช้น้ำซอสหมูแดงราดนะคะ ทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยว ราดซอสหมูแดงนะคะถ้าเกิดใครไม่กินแบบแห้งก็จะกินเป็นแบบ น้ำก็ได้นะคะเป็นบะหมี่ เกี๊ยว ทานด้วยกันนะคะ รสนะคะ ใส่น้ำส้มนะคะ ปรุงรสใส่น้ำส้ม ใส่พริกป่นหน่อยนึงแดงใช้น้ำซอสหมูแดงราดนะคะ ทานด้วยกันนะคะเนาะแล้วแต่นะคะอันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะเป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ อันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ มีเกี๊ยวด้วยมีบะหมี่ด้วยนะคะอย่าง เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ ว่ามันออกหวานหรือเปล่า มาค่ะทานด้วยกันนะคะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง อร่อยมาก เค็มแล้ว หวานแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มาก ใครยังไม่ทานมาทานด้วยกันนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง อร่อยมาก เค็มแล้ว หวานแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มากเลย เกี๊ยวหมูตัวใหญ่มาก มีน้ำน้ำหมูแดงราดด้วยนะคะราดไปที่บะหมี่เลยนะคะ นี่นะคะก็จะราดไปที่บะหมี่ เป็นหมูแดงนะคะ นี่ค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ เราก็จะ อร่อยมาก เค็มแล้ว หวานแล้ว เกี๊ยวตัวใหญ่มากกันนะคะเพื่อนๆอร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ มาทานมาเป็นแห้งนะคะเป็นแห้ง น่าทานมากเลยนะคะมาทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยวตัวโตๆเลยนะคะนี่ ด้วยกันนะคะเพื่อนๆอร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ มาทานมา ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นไม่รู้ว่ามันจะออกหวานหรือเป็นแห้งนะคะเป็นแห้ง น่าทานมากเลยนะคะมาทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยวตัวโตๆเลยนะคะนี่ เป็นหมูแดงนะคะ นี่ค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ เราก็จะ ทานด้วยกันนะคะ อย่าง เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ ว่ามันออกหวานหรือเปล่า มาค่ะทานด้วยกันนะคะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูแดงไปด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะมีน้ำซุปให้ด้วยนะ ซื้อมานะคะเดี๋ยวเราจะปรุงก่อน เกี๊ยวหมูตัวใหญ่มาก เกี๊ยวหมูตัวใหญ่มาก บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้เรามากิน บะหมี่หมูแดงแห้งนะคะ จะกินแบบแห้งจะกินแบบน้ำก็ได้ เป็นหมูแดงนะคะ นี่ค่ะ ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ เราก็จะ ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ มาทานมา บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ทานด้วยกันนะคะ เกี๊ยว แดงใช้น้ำซอสหมูแดงราดนะคะ ทานด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ น้ำก็ได้นะคะ ก็ใส่เป็นน้ำซุปนะคะ อันนี้เราจะกินแบบแห้งนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำราดหมูแดงนะคะ มาอร่อยด้วย เกี๊ยว ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ มาทานมา ใครยังไม่ทานมาทานด้วยกันนะคะ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง เกี๊ยว หมูแดงไปด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ มีน้ำซุปด้วยนะคะ มีน้ำซุปให้ด้วยนะ ซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำส้มนะคะ ปรุงรสใส่น้ำส้ม ใส่พริกป่นหน่อยนึง มีน้ำน้ำหมูแดงราดด้วยนะคะ ราดไปที่บะหมี่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะราดไปที่บะหมี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้เรามากิน บะหมี่หมูแดงแห้งนะคะ จะกินแบบแห้งจะกินแบบน้ำก็ได้ ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นไม่รู้ว่ามันจะออกหวานหรือ กันนะคะเพื่อนๆ อร่อยด้วยกันค่ะ นี่เลยนะคะ น่าทานมาก